เป็นอย่างไรกันบ้างครับ การใส่ปฏิสัมพันธ์ลงใน Google Slide ด้วย Pear Deck 2 รูปแบบนะครับ Text และ Choice เจ๋งมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ยังเหลืออีก 4 แบบที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ สร้างการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย Google Slide บวก Pear Deck ครูทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share และนี่เป็น episode ที่ 7 ของซีรีส์ Pear Deck ครับ เย้ จะยิ่งใหญ่ไปไหนนะครับ ในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ต่อจาก episode ที่ผ่านมาซึ่งเรายังเรียนรู้กันไม่จบนะครับ หลังจากที่ได้ลองใส่ปฏิสัมพันธ์แบบ Text แล้วก็แบบ Choice ลงไปแล้วนะครับ ในวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทดลองมาลงมือทำไปพร้อมๆกันอีก 4 แบบ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามก่อนครับ ฝากกด Subscribe ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ กดกันแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ ไปชมกันต่อได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทดลองและลงมือทำร่วมกันไปแล้วนะครับ 2 แบบก็คือแบบ Text และแบบ Choice ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นที่แบบ Number นะครับ ก็เลือกสไลด์แล้วกดที่ Number เลยนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งที่ Number ก็จะปรากฏ Pop up ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ จะคล้ายๆกันกับในแบบของ Choice นะครับ ก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น Student Device นักเรียนตอบโดยการพิมพ์คำตอบลงไป แล้วฝั่งของคุณครูนะครับ Classroom Projector เนี่ยก็จะเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้ก็จะเช็คได้ว่านักเรียนตอบอะไรมากที่สุดนะครับ ตอบใกล้เคียงกับคำตอบนี้ประมาณไหนนะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เราได้นำไปใช้นะ ในที่นี้ผมกดอัปเดตสไลด์นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ adding interaction interactive question ขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะเห็นว่านะครับแตกต่างออกไปอีกแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า student enter a number นะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ลองอีกสักครั้งหนึ่งนะ number นะครับ แล้วก็กด update slide adding interactive question ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในแบบของ number นะครับ ต่อไปเราไปดูในแบบเว็บไซต์บ้างนะครับ ผมจะกดไปที่เว็บไซต์นะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้น pop up มาแบบนี้ครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีภาษาอังกฤษเขียนว่า Web Response Preview นะครับ ฝั่งนักเรียนจะเป็นในลักษณะแบบนี้ ฝั่งคุณครูจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะกด next ต่อ เห็นไหมครับเมื่อกด next แล้วเนี่ยมันจะมีนะครับพื้นที่ให้ใส่ URL หรือ address ของเว็บไซต์นะครับ จะเห็นว่าเป็นในลักษณะแบบนี้เขียนว่า enter web address ในที่นี้ผมก็จะนำลิงก์ที่เตรียมไว้เข้ามานะครับ ซึ่งเกี่ยวกับ Active Learning นะครับนำเข้ามาในลักษณะแบบนี้ แล้วนำลิงก์มาวางนะครับ หลังจากที่นำลิงก์มาวางแล้วนะครับ บางเว็บเนี่ยก็จะขึ้น Preview นะครับ บางเว็บก็จะไม่ขึ้น Preview เดี๋ยวเราลองกดอัปเดตสไลด์เลยนะครับโอเค เดี๋ยวตอนไปทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูว่าจะได้ไหม พอดีว่ามันไม่ขึ้น Preview เมื่อกี้ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพียงมีปัญหามันไม่ขึ้นรูปแสดงตัวอย่างมาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาแน่นอนครับ เราสามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบเว็บไซต์นะ ต่อไปไปดูแบบ draw หรือ drawing กันบ้างนะครับ ผมจะเลื่อนลงมานิดนึงนะ ตรงนี้นะครับ แล้วกดที่รูปดินสอนะครับ ที่เขียนว่า draw หรือ drawing นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ drawing response preview ฝั่งของนักเรียนเป็นแบบนี้ ฝั่งของคุณครูเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเดตสไลด์โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้จะขึ้นในลักษณะแบบนี้เลย ภาษาอังกฤษจะขึ้นคำว่า student draw anywhere on this slide โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้เลยในลักษณะเดียวกันนะครับ กดเลยปึ้ง ขึ้น pop up มาก็กดอัปเดตสไลด์นะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับว่าตอนที่นักเรียนตอบเข้ามาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันในคลิปหน้านะครับ ใจเย็นๆนิดนึงครับ เราค่อยๆเดินกันไปทีละก้าวทีละ step แบบละเอียด แบบลงลึกนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับ นี่คือหัวใจของการทำคลิปของ Teachdent Share อยากจะทำคลิปที่ไม่ยาวมากจนเกินไปนะครับ ไม่อยากให้เกิน 15 นาที แล้วก็จะอธิบายนะครับ ทุกแง่ทุกมุมที่สามารถอธิบายได้เพื่อให้คุณครูเนี่ยนะครับที่เข้ามาดูเนี่ยได้เข้าใจและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะครับโอเคนะครับ สไลด์ที่ 11 ยังคงอยู่ที่ drawing นะครับ กดคลิก 1 ครั้งเลย แล้วก็กดนะครับไปที่โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะ ต่อไปไปดูแบบสุดท้ายกันครับ โอเคครับ ในแบบสุดท้ายก็คือแบบ draggable หรือการลากไปวางนะครับ ในที่นี้ผมมีการปรับโจทย์นิดนึงนะ ก็คือลากวงกลมไปวางที่หัวแมวนะครับ จริงๆอาจจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์อื่นก็ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ กดที่ draggable เลยนะครับ ก็จะขึ้น pop up มาในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่ามี pop up อะไรบ้าง ก็จะเป็นเหมือนการปักหมุดนะครับลงไป เห็นไหมครับว่าฝั่งของคุณครูเนี่ยก็จะคล้ายกับฝั่งของนักเรียนเลยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆหมุดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกไอคอนหรือนะครับเลือกสิ่งที่นักเรียนเนี่ยจะลากไปวางได้นะครับ ลองกด next ดูนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีหลายแบบเลยที่ให้เลือกนะครับ เนี่ยนะครับ สามารถเลือกได้ เห็นไหมครับ หรือว่า add another ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับโอเค ในที่นี้ผมจะลองเลือกเป็น วงกลมอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ ผมเลือกวงกลมง่ายๆก่อนเลยนะ ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ลองกด ปรับดูนะครับ ว่าจะวงกลมประมาณไหนนะครับนี่นะครับ แล้วกดอัปเดตสไลด์ ปึ้งนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลย ตอนนี้ผมขออนุญาตลองแทรกอันนึงก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ อีกสักอันนึงนะครับ อันนี้เป็นหัวใจนะครับ โอเค ผมจะกดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองเลือกนะครับไอคอนที่ เป็นหัวใจนะครับ น่าจะมีนะโอเคนะครับ มีจริงๆด้วยนะครับ อันนี้ปรับนิดหนึ่ง ลอง add เพิ่มอีกอันนึงได้ไหมนะครับ เป็นหัวใจสีนี้ โอเคนะครับลองดูนะครับ เพิ่มอีกได้ไหมนะครับอ๋อคนละสีกัน ลองดูประมาณนี้นะครับ แล้วกดอัปเดตสไลด์ ก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้ ตอนนี้เราได้เพิ่มทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้เพียงพามาเรียนรู้ให้ครบทุกอันก่อนนะครับ ก็คือในแบบของ number website drawing draggable ต่อไปนะครับ เราจะไปลงมือใช้งานกันจริงๆ ในคลิปต่อไป นักเรียนเข้ายังไง นักเรียนตอบแบบไหน เมื่อนักเรียนตอบแล้วคุณครูจะดูผลลัพธ์อย่างไร ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับ หรือว่าติดปัญหาตรงไหน หรือว่าผมพูดแล้วไม่ครอบคลุมก็สามารถพูดคุย แลกเปลี่ยนกันที่ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ยินดีจะนำไปปรับปรุง ยินดีจะนำไปแก้ไขนะครับ และถ้าชื่นชอบจริงๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถูกใจ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆสัก 3 คนเป็นอย่างน้อยด้วยนะครับ คนที่คิดว่าเขาจะได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ หรือว่าคนที่ เราอยากจะชวนเขามาทดลองสิ่งใหม่ๆ ในปีการศึกษาต่อไป หรือเริ่มต้นได้ทันทีตั้งแต่วันนี้นะครับ Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านในการพัฒนาการสอน พัฒนาตนเอง เดี๋ยวพบกันที่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปลองนะครับ